สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Art of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาส่องคนรักเก่า How are You กันค่ะ เป็นการส่องแบบ สนุกสนุกแล้วกันอย่าส่องแล้วอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะทำเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะจ๊ะอาจจะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มากันที่ธาตุสุดท้าย <laughs> ธาตุสุดท้ายธาตุน้ำอาจารย์ก็พูดเร็วแล้วก็นะรินระรัว มา ส่องคนรักเก่า How are You 16 ถึง 30 เมษาค่ะ เรามาดูกันซิว่า คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว คนรักเก่าต้องเลิกไปแล้วถูกปะน้ำกรกฎมีนพิจิก คนรักเก่าของคุณ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาก่อนค่ะ ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนกันเหรอ เป็นความสัมพันธ์ที่เลือกไม่ได้เหรอ เราเป็นตัวเลือกของเขาหรือเขาเป็นตัวเลือกของเราคะน้ำ เป็นความรักเหรอ The Lover เป็นการถูกอกถูกใจแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือก เขาไม่เลือกเราก็ได้ มีความรู้สึกดีๆต่อกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกันได้ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นได้ เรารู้สึกถึงการมีความสุขที่มีใครคนนี้อยู่ในชีวิตนะจ๊ะ เรารู้สึกนะ เขารู้สึกแบบเราหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันมีความรู้สึกว่ารักนี้มีคู่แข่งค่ะ รักนี้มีคู่แข่งนะ รักคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่าอ่ะน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็น lover รักที่เขาไม่เลือกหรือเลือกไม่ได้ เรารู้สึกถึงการที่เราถูกอกถูกใจใครสักคนมันเป็นความรักหรือไม่ อันนั้นยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่แต่เรารู้สึกดีแหละ เราชอบใครสักคนมันอาจจะยังไม่ถึงขั้น ลงรากไปในถึงความรักก็ได้นะ มันเป็นความรู้สึกว่าอยู่กับเขาอยู่กับใครสักคนที่มีความสุขแต่เรารู้ทั้งรู้อะว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนรักเขาแต่เขารู้หรือเปล่าเขาก็รู้แต่ว่า เลือกกันไม่ได้ สามดาบเอ้ยไม่ใช่สามดาบสองดาบเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกเรา แต่รักนี้มีคู่แข่งค่ะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความสุขและความทุกข์ในเวลาเดียวกันนะจ๊ะความสุขก็มีความทุกข์ก็มี หรือเราอาจจะอยู่เป็นตัวเลือกของใครคนนั้นก็ได้ ไพ่ของความปรารถนาไพ่ของความปรารถนาไพ่ของ passion มันมาเต็มเลย ต่างคนต่างมีใจค่ะ มีใจ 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 มีความรู้สึกดีๆต่อกัน และมีใจในความสัมพันธ์ แต่ความสัมพันธ์ยากที่จะ มันยากเหรอ มันดูกันมานานแล้ว มันไปด้วยกันแล้ว แต่ว่าเลือกกันไม่ได้เท่านั้นเอง เป็นตัวจริงไม่ได้ ใช่ คุณอาจจะดีลกับคนที่ทำงานราชการก็ได้ เป็นครูทหารตำรวจราชการได้ คนนี้อาจจะเป็นแม่ของลูกใครสักคน The Emperor บุญค่ะ ก็เรียกว่าบุญพาวาสนาส่ง <laughs> ถ้าเราสองคนต้องมาเจอกันนะจ๊ะบุญพาวาสนาส่ง การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญในชีวิตค่ะ เราต้องมีบุญร่วมกันมีกรรมร่วมกันมา มันเป็นการเจอกันโดยที่ บางทีโชคชะตานำพา โชคชะตานำพาคุณสองคนให้มาอยู่ณตรงนี้พรหมลิขิตเรียกว่าพรหมลิขิตขีดเขี่ยค่ะ ประมาณนั้น มันดูจากไพ่แล้วเนี่ย มันอาจจะ ดวงจิตสองดวงอาจจะมาเจอกันในวันที่สายไปก็ได้ ในวันที่ไม่ใช่ก็ได้ ในวันที่เรารู้สึกถึงการผูกความผูกพัน การเข้ากันได้ดี การมีอะไรที่ตรงกัน มันเป็นพรหมลิขิตที่ผูกคนสองคนไว้ ทุกอย่างดูดีหมดเลย เพียงแต่ว่าเราไม่เลือกกัน <laughs> เราเลือกกันไม่ได้เราเลือกกันไม่ได้ทำไมเลิกกันล่ะทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเลิกกันคะ น้ำกรกฎมีนพิจิก เพราะอยู่ไปมันก็ไม่ได้มีความสุข ตอนแรกๆมันอาจจะดูสุขใจ สุขใจที่เรามีคนคนนี้ แต่พอเข้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์แล้วมันเกิดปัญหานานาชนิดค่ะ ปัญหานานาพันธุ์เลย ปัญหาหลายๆอย่าง ที่มันเป็นปัญหาที่อาจจะไม่ตอบสนองความรักความต้องการก็ได้ มันอาจจะเป็นจากความต้องการของคุณสองคนที่ มันมีใจตรงกันแต่เลือกกันไม่ได้ใครบางคนมีครอบครัวแล้ว หรือต่างคนต่างมีครอบครัวคะ เลิกกันเพราะว่า เราชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เราคิดว่าเราชัดเจนกับคนเนี้ยว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ แต่คนคนนี้ไม่โสดหรือเปล่า น้ำไม่โสดไหมใครไม่โสดคะตอบอาจารย์ใต้เมนด้วย คุณอาจจะดีลกับราศีเมษราศีเมถุนราศีกุม ราศีกุมราธาตุน้ำกรกฎเป็นพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอ่ะ เขาเป็นไงบ้างชีวิตเขาคนที่เลิกกับคุณไปแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคะไปดูซิชีวิตเขาเป็นยังไงเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังเป็นคนใหม่หรือคนเก่าหรือคนของเขากันแน่ นะจ๊ะ ไปดูซิว่าชีวิตเขาเป็นไงคะคนที่คุณรักนะ ชีวิตเขาเป็นยังไง The Devil โอ้แม่เจ้าชีวิตเขาน่าจะมีคนเก่าๆอยู่นะ เขาชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขายังพันพัวพันกับความรุ่มหลงกิเลสตัณหาค่ะ ความผูกพันความผูกพัน ความรักมันเป็นความรักหรือเป็นความใคร่กันแน่มันเป็นความรู้สึกว่าอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเขาเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองอยู่นะ ชีวิตเขาเนี่ยค่อนข้างจะไปได้ดีแต่เขายังลุ่มหลงในบางสิ่งบางอย่าง บางคนเสพติดในบางสิ่งบางอย่างนะจ๊ะ เบื่อเบื่อในนายกับอารมณ์เบื่อเบื่อไม่ได้ดั่งใจแล้วกัน เหมือนชีวิตเขาตอนนี้ไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ด้านการงานเขาดีอยู่ ด้านการงานเขาดีอยู่ แต่ความรักความสัมพันธ์ที่ไปลุ่มหลงกับอารมณ์บางอย่าง อะไรอย่างเงี้ย เขาคิดยังไงกับคุณคะ ตอนนี้ เขาคิดยังไง เขากำลังเดินจากไปเหรอ เขาพยายามลืมความหลัง เขาพยายามลืมความรัก แต่ลืมไปลืมมาก็ยังกลับมาคิดอยู่ดี เพราะความรัก เพราะความผูกพัน มันใช่ความรักหรือเปล่า ความรักความใคร่ ความปรารถนา ความต้องการ ต้องแยกให้ออกระหว่างรักที่ดีกับรักที่ไปรักคนคนอื่นที่ไม่ใช่คู่เรานะจ๊ะ เขาคิดยัง เขายังรักคุณอยู่แหละ แต่เขาอยากเดินออกไปมากกว่า เขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เขาจะกลับมาไหมล่ะ เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหม คุณวนกลับกันกี่ครั้งแล้ว เดี๋ยว Devil ก็ The Lover ก็มา คุณวนไปวนกลับ ใครบางคนในที่นี้มีทะเบียนสมรสอยู่นะ เลิก คุณมีปัญหาต่อกัน มีประเด็นต่อกันแล้ววนไปวนกลับกันครั้งแล้วครั้งเล่าเนิ่นนาน ยืดเยื้อยาวนาน ยังไม่จบไม่สิ้นค่ะ หมดบุญหมดวาสนากันหรือยัง ยังไม่หมดหรอกค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการความรักที่มีความสุขในระยะยาวๆ ต้องการความถูกต้อง ต้องการความชัดเจน อยากเปิดเผยต่อสาธารณชนก็ยาก ทำใจก็ยาก มันมองถึงทิศทางในความสัมพันธ์ที่เหมือนมีความรักแต่ไม่สามารถแสดงออกให้โลกรู้ได้ หึงได้ หวงได้ แต่อยู่ในเงาของตัวเองค่ะ เปิดเผยไม่ได้นะคะ เขาต้องการความรักความผูกพันที่ไปกันยั่งยืน นานๆเลย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีสถานะอะไรให้ เหมือนเขาพยายามจะไปเพื่อทำใจปะ ทำใจ ไม่ให้ตกอยู่ในความรุ่มหลง สิเนหามากเกินไป ทนต่อความต้องการของตัวเอง เขารักคุณไหม เขารักครอบครัวค่ะ ถ้าเขามีครอบครัว เขารักครอบครัว คนคนนี้อาจจะเป็นทหารตำรวจราชการ ใช่ ครอบครัวคือสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาอยากมี สิ่งที่เขาขาดไม่ได้ สิ่งที่เขา ต้องมี จำเป็นต้องมี บางคนอาจจะมีลูกมีเต้า บางคนอาจจะอยากได้การเติม อาจารย์มองถึงการเติมเต็มในส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ บางคนมีครอบครัวแล้ว แต่ครอบครัวตัวเองไม่ดี ครอบครัวตัวเองไม่ได้มีความสุข แต่ว่าก็ไม่เลิก แปลกไหม แปลกปะ ถ้าเขาบอกเขาอยากเลิกแต่เลิกไม่ได้ มันเป็นเหมือน คนเราว่าเขาไม่ดี ว่าคนคู่ของตัวเองไม่ดี ว่าเขาไม่โอเค แต่ทำไมไม่เลิก อะไรอย่างเงี้ย Wheel of Fortune อะ ยังจะมีวาสนามีบุญต่อกันเปล่า Tower มันยังเก็บกอดกันไว้อยู่เลย ต่อให้จบกันกี่ครั้งก็เริ่มต้นใหม่กันทุกๆครั้งค่ะ ใช่ บางคนอาจจะดีลกับครูบาอาจารย์ คนที่มีความรู้ คนที่มีความคิด คนที่มีตรรกะ คนที่มีเหตุผล แต่เอาชนะความต้องการตัวเองไม่ได้ มีแต่ความเสียใจในที่นี้ค่ะ เขาจริงใจกับคุณไหมล่ะ เขาจริงใจไหม มองถึงความจริงใจไม่มากค่ะ The Moon มาแบบนี้คนแทงข้างหลังค่ะ จริงใจแต่อยู่ใน safe zone ค่ะ ใช่ จริงใจหมายถึงอะไร ก็ไม่ได้จริงใจขนาดนั้น มองถึงการเติมเต็ม เขาอยากอยู่ตรงนี้เพราะคุณเติมเต็มความสุข แต่ตราบใดที่คุณไม่เติมเต็มความสุข คือคุณเขาเรียกว่าถ้าคุณดีกับเขา เขาก็ say yes อะแต่ถ้าคุณเริ่มไม่ดีกับเขา เขาก็ say no อะในความรู้สึกของเขาคือการเติมเต็มให้เขาได้อยู่ ให้เขาได้มีพื้นที่อยู่และมีความสุข แต่ถ้าอยู่กับคุณแล้วหมดความสุข และเป็นความทุกข์มาแทนที่ เขาก็ไม่เอานะจ๊ะ น้ำกรกฎมีนพิจิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ